วันนี้จะรีวิวกางเกงให้ดูนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะกางเกงเด็กวัยรุ่น เดี๋ยวนี้เขาตัดแบบใหม่แล้วนะ เขามีไอ้นี่ติดแล้วเนี่ย นี่ค่ะ เป็นสายมาสอง แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เด็กวัยรุ่น ช่างออกแบบ เด็กผู้ชาย เด็กหนุ่มรุ่นๆนะคะ ดูเขาตัดกางเกงสมัยนี้ เด็กเขาทันสมัยเดี๋ยวเขาตัด ช่างก็เลยต้องตามใจเด็กนะนี่ค่ะ สวยดี นี่ค่ะวันนี้รีวิวกางเกงวัยรุ่นนะคะเดี๋ยวก็ตัด ตามใจลูกค้าทุกอย่างค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะอยากได้แบบไหน มีรูปภาพมาให้ดูรูปเดียวค่ะ ถ่ายส่งมาอะไรทางโทรศัพท์นี่แหละค่ะ แล้วก็มานั่งออกแบบให้ลูกค้านี่ค่ะ สวยไหมคะนี่ค่ะ แล้วก็สายนี่ก็จะมามัดกันตรงนี้ต้องตามใจลูกค้าค่ะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็บอกทำได้ตามสั่ง นี่ค่ะ สวยไหมคะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะตัดเสื้อลูกไม้สีขาวนี่ค่ะ เสื้อลูกไม้สีขาวนี่อีกกำลังตัดค่ะ ลูกค้าจะเอาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าอยากได้แบบนี้นี่ค่ะ ลูกค้าชอบแบบนี้ ชอบเสื้อที่แขวนอยู่ในร้านนี่ค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าลูกไม้ตัวนี้ ตัดกำลังสร้างแบบเสื้อลูกไม้ตัวนี้นะคะกำลังสร้างแบบอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะขึ้นให้ดูนะคะ กางเกงวัยรุ่น <coughs> ก็สวยดี ก็ดูเทพอีกอย่าง เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นเขาอยากใส่อะไรเขาก็ใส่นี่ค่ะขาเบิ้ลกางเกงขาเบิ้ลค่ะเกงขาเบิ้ลขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ไปตัดงานก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ